หนูดีมันด้วยจ้า ไอ้มามีหนูจะตัวพี่นาย
อะไรเหรอคุณเขา
หนูจะตัวพี่นาย
เจอตัวพี่นาย นี่ไงพี่นาย พวกหนูเป็นอะไรอ่ะ ดูท่าทางตกใจ วิ่งหนีอะไรมาเหรอ
หนูจะ italianbrainrot
แล้วมันมีตัวอะไรบ้างอ่ะ
มันมี วัน ลิลิลิลาลิลา
เฮ้ย อย่าบอกนะแล้วมันมีเจ้าทุงทุงด้วยใช่ไหม
ใช่
ตาลาเล่ตาลาล่าด้วย เอ้า แล้วเราจะจัดการมันยังไงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันหมอม
ถ้างั้นน่ะ
ี
เราไปหลบตรงต้นไม้ต้นนั้นดูก่อน แล้วเราแอบดูมันดีกว่า ไปไปเร็วเร็ว
เฮ้ยนั่นไงปลาล่าปลาล่า
Trallallero trallallà, porco Dio e porco
เฮ้ยน่าน่ากลัวมากเลยตรงนั้นก็มีอีก
กลัวมากเลย
นั่นไงเจ้าคาปูชิโนอาซาซิโน เฮ้ยนั่นไงเจ้าคุณภูมิ
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
เอ๊ะเด็กๆ แล้วเราจะจัดการเจ้าตัวพวกนี้ยังไงอะ
แล้วก็เอาการที่เรามี
เราก็ต้องไปตามหาการ์ดก่อนสิพี่นาย ไหนพี่นายมีการ์ดอะไรเนี่ย ไหน ขอดูหน่อย ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
นี่
เอาอย่างนี้แล้วกันเด็กๆ ถ้าอย่างนั้นน่ะ
เรามากันกันเลย
เราอะ ไปตามหาการ์ดกันเลย
Okay.
โอเคครับน้องๆ ตอนนี้นะ เราอยู่กันที่ป่าพลัง
ปะปะปะดันปะปะดัน
รู้ไหมว่าในป่าพลังนี้มีอะไร
รู้
มันจะมีการ์ดพลัง
ชูชิปู
ของพวกอิตาเลียนเดี๋ยว ของพวกตัว
อิตาเลียน
italianbrainrot อยู่ในนี้นะ เราจะต้องตามหาการ์ด ในนี้มันจะมีการ์ดอยู่สิบใบไปพวกเราไปตามหากันเลย
เย้
มา มาเลยขุนเขา เราต้องเริ่มจากฟังเสียงก่อนนะ มีไหม
อะไรตัวมั่วๆ
ได้ยินเสียงอะไรตัวมั่วๆเอาไปหาก่อนเลยถ้างั้นไป ไปหาก่อนเลย เจอยังเจอยัง เฮ้ยทุกคน เจอแล้ว
เกิดสันเกิดเกิดสัน
นี่มัน ตัวโคโคฟันโต อุ้ยเจออีกแล้วครับทุกคน นี่มันตัวอะไรครับคุณ
บาเลรินันกาปูชินันมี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 
บัลเลริน่าคาปูชิน่า
มีมีจะจ้ากินโคโลเมลอนกิโกโกเมลอน
ไหนครับ ตัวนี้มันฟริโกคาเมโล มีอีกไหมมีอีกไหม
อู้หลายตัวเลย
โอ้โห เจออีกแล้วครับทุกคน โอ้เยอะ เยอะเยอะเยอะ ไหนไหน
ตาเลเล่ตาเลเล่
อะไรนี้อะไรเอ่ย
ตาเลเล่ตาเลเล่
ตาลาเลโลตาลาลา อะไรอีก ไหนครับ
ทุ่งทุ่งทุ่งเซ
โอ้โหเจอเยอะเลย ทุงtungtungsahur
จิโร่ปชิเล
อันนี้ตัวอะไรครับ
จิโร่ปชิเล
ไหน นี่มัน
จิลาปชิเล
จิราฟาอะไรนะ
จิลาปชิเล
จิราฟาเซเลเตใช่ไหม
จิลาปชิเล
จิราฟาเซเลเต แล้วก็นี่มันทริปปี้ทริปปี้ ทุกคนครับ ตอนนี้เราตามหาการ์ดพลังได้เจ็ดใบ
เจอแล้ว เจอแล้วอยู่ใน
นี่มันยังเหลืออีกสามอันขุนเขา เราเพิ่งได้เจ็ดอัน เราต้องตามหาอีกสามอัน เร็วๆครับเร็วๆก่อนที่เจ้าพวก italianbrainrot น่ะมันจะตามมาบุกพวกเราถึงที่นี่เจอไหมเจอไหม
ถ้าเราหารวมตามหาเราไม่เจอหรอเราต้องแยกทางหา
ถ้าเราหาด้วยกันมันจะไม่เจอขุนเขาก็เลยบอกให้เราแยกกันหาดีไหมครับพี่นาย
ดีมาก
ปะถ้าอย่างนั้นนะเราแยกกันตามหาดีกว่าไหนทุกคนเหมือนขุนเขาจะเจอแล้วหนึ่งอันขุนนี่มันตัวอะไรครับ
ตัวอะไรอ่ะ
บานานิตาดอลฟินิตา
ดอลฟินิต้า
เจอแล้วหนึ่งอันเหลืออีกสองอัน
ดอลฟินิต้าดอลฟินิ เฮ้ยเจอแล้วเลยเสีย
นี่มันเจ้าไหน
ลีลาลีลาลีลาลา
ลิลาลิลาลิลา
ลีลีลีลาลีลา
โอ้โห
บรอมบินีกูเซฟิงเกอร์ก็ไม่
น้องนายนั่นมันเจออีกอันหนึ่งแล้วครับทุกคน
นี่มันละว่ากับสตูนสตูนิตา
นี่มันคือตัว
แล้วว่า
ลาวาคาสตาสสตูนิตาเด็กๆครับในที่สุดเราก็ตามหาการ์ดพลังครบสิบอันแล้วนะไปถ้างั้นน่ะเราไปจัดการพวก
กับสตู
italianbrainrot กันเลย
Let's go นั่นมันบานินาตาเดฟินิตา
อุ๊ยเด็กๆเราเจอแล้วถ้างั้นเรารีบหาการ์ดมันออกมาเลยนี่ไงการ์ด
กาปาลานีนะเจ้าดานิตาบานินิตานี่มันชิบานานี่นา
นี่ไงทุกคน
ชิมปัน
มันกลายเป็นหุ่นแล้วโอ้โห
จิมานานิตาจิมานิตา
แต่ทำไมหน้ามันไม่เหมือนกัน
หน้ามันเหมือนกันมันแค่เป็นล้าน
ไหน เอ้ยตัวหนึ่งเป็นปลาโลมาอีกตัวหนึ่งทำไมเป็นลิงเนี่ย
มันเป็นล้าน
ปะขุนเขาทางนั้นน่ะเราไปหาตัวต่อไปกันเลยปะเด็กๆไปตามหากันต่อเลย
เฮ้ยนั่นมันลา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 
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah, ero con il mio fottuto figlio.
จริงด้วยน้องนายนั่นมันตัวเจ้าตาลาเล่ตาลาล่านี่นะ
จริงมันกำลังกินมาม่าอยู่
อยู่ที่ไหน
ในเซเว่น
เรารีบหาการ์ดก่อนขุนรีบหาการ์ดเจ้าตาลาเล่ตาลาล่าเร็วๆ
ใช้ปืน
อันนี้ลูกมันลูกมันไม่ใช่
ลูกมัน
เร็วสิขุนเร็วอุ้ยนี่ไงเจอแล้วนี่ไงทุกคนเจอแล้วเจ้าตาลาเล่ตาลาล่า
เจ้าฉันเจ้าตาลาลาลาตาลาลา
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah, ero con il mio fottuto figlio.
ตลาดกิโลอยู่ห้าเซเว่น
นี่ไงทุกคน ได้แล้วไหนขอดูหน่อยครับคุณ เจ้าตาลาเล่ตาลาล่านี่ไง
อันนี้คือปืนกล้วย
มันกลายเป็นหุ่นเรียบร้อยแล้วพี่นายแต่ว่าเดี๋ยวนะป๊าป๊าเคยรู้ว่าเจ้าตาลาเล่ตาลาล่ามีกี่ขา
อันนี้กลายเป็น แล้วก็เป็นน้ำมันมีตา สามสี่
มีสามขามีสามหรือสี่
สี่
มีสามใช่ไหม มันมีสามขานะแต่ว่าเจ้าเนี้ยทำไมมีสี่ขาเนี่ย
ไม่หนูจำได้ว่ามันมันมีสี่ขาแต่หนูแต่หนูค่ะแต่หนูคิดว่ามีสามขาเพราะเพราะเพื่อนหนูบอกว่ามันมีสามขาแต่เป็นคนที่ตอบ
ไป ไม่เป็นไรมีสามขาสี่ขาก็ไม่เป็นไรเราไปหาตัวต่อไปกันดีกว่า
เฮ้ยยังไงเจ้านุ่ม
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan. Tung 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 sahur.
จริงด้วยเด็กๆนั่นมันเจ้า tungtungtungsahur นี่นะ
เอามาเลยเอามาเลย
ต้องรีบตามหามันแล้วการ์ดเจ้าทุงทุงอยู่ไหนเร็ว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  เจอแล้วนี่ไงการ์ดเจ้าทุงทุง
เดี๋ยวฉันหน่อยเจ้าทงทุ่งเผาล่ะ
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan. Tung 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 sahur.
ได้แล้ว
นี่ไงแกเสร็จฉันแล้วเจ้าทุงทุงซาฮูล่า
มันมันจะหนีมันจะหนี
มันจะหนีเหรอปาเด็กๆถ้างั้นนะเราไปตามเก็บตัวที่เหลือกันเล
เย้
ย
Là, elefante nel deserto che cammina qua e là, con la sua conchiglia e un tripa, tropa, tralala, liri lira.
ในที่สุดภารกิจของเราก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆ
เต้น นะครับ
ไหนดูซิว่าเราได้ตัวอะไรมาบ้างเด็กๆไหน
นี่นั่นคือ
ขอดูหน่อย นี่มันเจ้า อิลคโตฮิปโปโปเตโม
อม ไอโมถูกแล้วอีคาโตปะโตมาตาโม
นี่ หน้ามันเป็นฮิปโป แล้วตัวมันก็เป็นตะบองเพชรนะเด็กๆมีอะไรอีกครับมีอะไรอีก
ตาบอลเบ็ดกระบอลเบ็ดกระบอลเบ็ดกระบอลแบบนี้นะคาปูชิโน่อาซาซิโน
นี่มันตัวไม่ใช่
บาเลริน่าคาปูชิโน่
บาเลริน่าคาปูชิน่าหัวเขาจะเป็นถ้วยกาแฟนะครับน้องๆแล้วก็
แม่คาปูชิโน
ตัวเขาอ่ะจะเป็นคนเต้นบัลเล่ใช่ไหมและอันนี้คือ
ที่พี่ชอบชอบพี่ที่
ทิปปีท็อปปีที่ปาท็อปปาใช่ไหม
ที่พี่ชอบชอบพี่ที่
ท็อปปีทิปปี
ที่พี่ที่พี่เจโล
ทิปปีท็อปปาโอ้ยยากแล้วสมองเน่าไปแล้วนี่เรา
จมูกจิมู
ไหนขุนเขา
ตาเลได้ดูตาเลได้
นี่คือเจ้าฉลามตาลาเลวตาลาล่าสามขา
ร่วมกับทุ่มทุ่ม
เจ้าฉลามสามขาของเรานะขุนเขาแต่ว่าตัวนี้มันมีสี่ขาเอ๊ะยังไงเนี่ย
เราต้องรวมกัน
อันนี้อะไรครับ
รวมกันกับทุ่มทุ่มก่อน
ทำไมรวมกันน่ะ
จะเป็นตาเล่เล่ทุ่มทุ่ม
กลายเป็นตาลาเล่ทุมทุมมีเจ้า tungtungtungsahur แล้วก็เจ้าตัวนี้ขุนเขา
ชิมเป็น นี่บาบาลินี่
ชิมแปนซินี่บาบานี่นี่โอ้โห
ตัวกับตัดเล่นๆตัวตัว
ได้มาหลายตัวเลย
จะเป็น ชิมแปดตัด
นี่ครับน้องๆในที่สุดเราก็ตามหาเจ้าสัตว์
อาหาตัดมีพิษ
ไม่ใช่
จะตัด
เจ้าพวก Italian brainrot ได้หลายตัวเลยนี่ดูดิ
ตัด ระหว่างจะเป็นตัว
แล้วมันหมดยังมีอีกไหมเนี่ย
ยังป้า
นอกจากพวกนี้แล้วมันมีอีกไหม
แล้วแต่แม่ค้ามันได้ด้วยไม่หมดยังไม่หมดเหลืออีกเยอะเลย
ยัง ยัง
ยังไม่หมดนะ
เราสามารถค้ามันได้ด้วยเราสามารถค้ามันได้ด้วย
ยังเหลืออีกหลายตัว เราสามารถคราฟมันได้ด้วย
หนูค้าเป็นปืนกล้วย
คราฟเป็นปืนกล้วยอ่าถ้าอย่างเช่น
ปืนไม้กระบอก
เอาตัวนี้กับเจ้าทุงทุงมารวมกันมันจะเรียกว่าอะไร
แป๊ะแป๊ะ ตัดเล่นๆทุ่ม
ตาลาเล่ทุมทุม
ๆนี่อันนี้รองเท้าเป็นรองเท้า
อ้าวแล้วถ้าตัวนี้ ถ้าตัวนี้ล่ะพี่นาย
ฮิปโป
ถ้าตัวนี้มารวมกันมันจะชื่อว่าอะไร
ชื่อว่า ไก่เป็ด
สมองเน่าแล้วครับเห็นไหมบอกแล้วอย่าเล่นเยอะมันจะสมองเน่าโอเคถ้างั้นคลิปนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ
ไหน
นี่เนี่ย
เจ้าตาลาเล่ตาลาล่าไงนั่นไงสมองเน่าอีกแล้ว
ตัวอะไร
<laughs> แต่เมื่อชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด
ก็ ใช่
ไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องหนูดีทีวี
นี่แต่ ทีวีออนไลน์ช่องคุณข่าวทีวีหนูดียามเมื่อความบ้าติดตามด้วยครับอ่ะอ่ะ อ่ะ